ในที่สุดก็กลับใจนะ เทนมนะนี่นะ
นมคือเลือด เลือดคือนม ตอนนี้นะครับจากน้ำนมกลายเป็นน้ำตา อาชีพที่พ่อสร้างมา
พอเพียงท่านจะปิดก็ปิดได้ไม่เป็นสัญลักษณ์เรา
โอเคเป็นของสัญลักษณ์นะครับเนาะอันนี้นมแท้นะครับสื่อมวลชนชิมดูได้เดี๋ยวเราจะกินโชว์ก็ได้นมแท้ๆนะครับไม่มีส่วนผสมของน้ำของอย่างอื่น ปิดครับปิดปิดครับปิดเลย ปิดเลยครับปิดเลย ปิดครับปิด
เอามาแล้วมันต้องเท
เขาช่วยแล้วไง
นี่นะเกษตรกรนะตะโกนให้ รัฐบาลช่วยด้วยนะเมื่อสักครู่นี้ก็มีการเปิดเพลง
เอาหน่อยพี่สำราญมาหน่อย
นี่นะ
พูดสั้นๆจืดๆหน่อยนะ
เมื่อกี้ก็มีการเปิดเพลงชาติกระหึ่มเลยนะฮะก่อนที่จะเทนมนะ
นั่นแหละโอ้โห
แต่เห็นไหมด้านหลังนั่น นมยังเทอยู่นะ
สามเรามาทวงค่านม
เราจะสู้เพื่อเอาเงินคืนมา รัฐบาลเป็นหนี้ ตะโกนครับ ขายของไม่ได้ตังค์เคยมีที่ไหนอสคเป็นกลไกของรัฐรัฐต้องเข้ามาอุ้มเข้ามาดู เกษตรกรมาวันนี้เดือดร้อนถึงมาครับ
ครับนี่นะน้ำนมที่เทมานองพื้นเลยนะนี่นะนี่นะ ทั้งหมดกี่ตันนะเนี่ย 15 ตัน 15 ตัน 15 ตัน
หมายถึงว่าในรถ
ครับ
15 ตัน
15 ตันนะฮะ วันนี้เทน้ำนมทั้งหมด15 ตันนะฮะแม่เสียดายครับ